อ๋อเวลร้อยสามห้าร้อยสามห้า และปาดหมดและปาดหมดเออไม่สนเอาลืมใช้บั๊กมุมกล้องดีกว่า ไหนลองดิ มาเป็นเหยื่อทดลองศูนย์ศูนย์หนึ่งหน่อย เกมไม่ยุ่งละ ใช้ยากว่ะบั๊กมุมกล้องเตแลนดอน อ้าวเวลสองร้อยสี่สิบ ไอเล็กเวลสองร้อยสี่สิบ มาดิมาดิ นี่โดนโดน ไอเล็กไอเล็กไอเล็ก อ้าว ไอเล็กตายหาแล้ว ไอไอเล็กตายหาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูของไอเล็กหน่อย โอ้จอก ผิดกล่องป่าวะ จอกหมด ที่ตกแถวนี้มีสัตว์อันตรายไปดีกว่า โอเคครับผมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยแล้วกันนะครับอยู่ผมเอง Darkwolfgamer นะครับผมเออวันนี้อยู่ในเกม Ark Survival Evolved Mobile โหมดบูตอนอีกแล้วนะครับ ก็คลิปคลิปเมื่อกี้ไอคลิปสองนาทีเมื่อกี้ก็เป็นการแบบ โชว์ power ของนกผมไม่รู้ว่าสองนาทีหรือหนึ่งนาทีนะผมอัดไปสองรอบ ไม่รู้ใส่คลิปไหนมาแต่เข้าเรื่องเลย คือคลิปเนี้ยผมจะลงถ้ำ Sky Lord นะครับผม Artifact of the Sky Lord เออ แต่ก่อนอื่นเราต้องทำตามสัญญาก่อนนะครับ เมื่อคลิปจับนกผมอะ่ะ เออผมได้บอกคนดูไว้ว่า ถ้าผมไปปั๊ม Ember เสร็จเดี๋ยวผมจะมาจัดศึกมันๆให้ เออ มันก็จะมาจัดศึกมันๆให้เลยนะ ก็ เอา T-Rex เลยละกัน T-Rex T-Rex อ่าผมเตรียมเตียงมาแล้วเห็นไหม หาชิป T-Rex ก่อนผมเอาเวลน้อยพอนะถ้าเวลเยอะผมสู้ไม่ไหว เออ เออ T-Rex ไปไหน save มาแล้ว save มาแล้ว ก็รู้ โอเค หาต่อหาต่อเมื่อกี้มีข้อผิดพลาดเล็กน้อย เออในชีวิตจริงนี่แหละ เออ เฮ้ย T-Rex อยู่ไหนวะผมมีอยู่ แต่ผมหาไม่เจอเอา T-Rex ไว้สี่ร้อยห้าไปแล้วกัน มันก็ไม่ต่างจากสามร้อยเก้าสิบหรอกผมว่าน่าจะทิ้งไปละ รีบขึ้นรีบขึ้น เฮ้ยเกือบไม่รอดเกือบไม่รอดแล้ว นี่ราชา T-Rex ไทแรนโนซอรัส นี่ครับผมไทแรนโนซอรัส เลเวลสี่ร้อยห้าเลือดหนึ่งพันสามร้อยเอ้ยหนึ่งหมื่นสามพันโอเค เริ่ม กับข้าสักแมตช์ไหม อุ้ยแรงแรงแรงใช้ได้ ใช้ได้นี่นายอ่ะ อุ้ย ตึงอยู่ เกือบไม่รอดเกือบไม่รอดเมื่อกี้ ดูซิเลือดเหลือเท่าไหร่ละเหลือหมื่นเดียวแล้ว ยืนเบียวเหรอ ยืนเบียวเหรอฮะ ฮะยืนเบียวทำไม เอาดิ stamina ไม่หมดก็ไม่ตายหรอกเอาจริงๆอ่ะเอาหาย อ๋ออยู่นู่นเกือบตกเขาแล้วนะนายอ่ะเกือบตกเขาแล้ว ทั้งวันยังได้มาดิ มาดิ สี่ร้อยห้าก็ไม่หวั่นหรอก ไม่พักเลยนะนายเนี่ยฮะ ขอพัก stamina แป๊บ นกผมจะไม่ไหวเอา อันยิงยิงกัดแรกเลยก็ได้นะ เดี๋ยวกัดแรกให้ดูป่ะ เฮ้ยเชี่ย เชี่ย ผมตาย เชี่ย เอาจริงๆอ่ะผมไหวนะแต่ว่า มันคำรามแล้วผมตกครับผมอยู่ในรัศมีอ่ะ ตอนคำรามไม่เป็นไรเดี๋ยวผมย้อน save แล้วเดี๋ยวเราไปลงถ้ำกันดีกว่า คือเมื่อกี้ต้องบอกก่อนว่าถ้าผมไม่ตกนกเนี่ยยังไงก็ชนะนะครับผมนกผมอ่ะ เออใช้ bug spy card แล้วก็ตีไปด้วยเนี่ย เอาไม่ลงครับทีเล็กเวลสี่ร้อยห้าก็เถอะแต่ตอนนี้ผมย้อน save มาแล้ว แต่เราก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะว่าไหวเพราะว่าทีเล็กตัวนั้นเหลือเลือดแค่ห้าพันแล้วจากหมื่นสามอ่ะนกผมเลือดลด มานิดเดียวเอง เพราะฉะนั้นในเมื่อเรารู้ผลอยู่แล้ว เราก็ไม่ต้องสู้แล้วล่ะ เราก็จะมาลงถ้ำกันเลย มันก็จะอยู่แถวหิมะนี่แหละ แต่ผมไม่รู้นะว่าอยู่ตรงไหน แต่เราสามารถเดาๆได้อยู่ เพราะว่า มันจะเป็นแบบเนินผา เนินผาแบบคล้ายๆแบบนี้แหละครับ แต่จะไม่ใช่ตรงนี้ โอเค มันน่าจะอยู่ขอบๆแถวนู้นน่ะ แถวทิศ เออ น่าจะแถว ทิศ ทิศเหนือ ใช่ น่าจะอยู่แถวทิศเหนือนะครับ อยู่แถวเวส เอ้ย เดี๋ยวตอนนี้เราก็อยู่ทิศเหนือ เออ ต้องพูดว่า อยู่ทิศ แป๊บแป๊บแป๊บ ขอดูก่อนเหนือหรือใต้ ไม่ไม่ ตะวันออกหรือตะวันตก เพราะว่า เหนือใต้ เอ้ย เดี๋ยวไม่ใช่ เหนือซ้าย เหนือซ้าย ถ้าอยู่ทิศตะวันออกเหนือจะทางซ้าย อ่า ดูดิ ตอนนี้นะครับ เหนืออยู่ทางซ้ายเรา โอเค แสดงว่า ทิศตะวันออก ตรงเหนือ ตอนเหนือนะครับ แถวทิศตะวันออก ไอ้จริงๆมันก็ทิศตะวันตกนั่นแหละ เพราะทิศตะวันออกมันต้องไกลกว่านี้ใช่ไหม เฮ้ย เริ่มงงแล้ว พูดไปงงไป โอเค เออ เราน่าจะอยู่ใกล้แล้วนะครับ เพราะว่าตรงนี้มันก็จะเป็นเนินเกือบหมดแล้ว เฮ้ย หรือมันอาจจะอยู่ตรงนู้น มันอาจจะอยู่เหนือจริงๆก็ได้ เอ้ย มันอาจจะอยู่ตะวันออกจริงก็ได้ ผมเริ่มงงแล้วเหมือนกันตะวันออกหรือตะวันตก แต่น่าจะตะวันตกใช่ไหม เพราะมันเป็น ขั้วโลก แต่ตอนนี้พัก stamina จะหมดขอพักก่อน โอเค เอาเป็นว่ายังไงเดี๋ยวผมไปเจอกันตอนเจอถ้ำเลยแล้วกันนะครับ แวะขุดน้ำมันสักหน่อยนึง ของหายาก มาทีก็ต้องเอาไปสักหน่อยอะนะ โอเค ประมาณนี้ก็น่าจะพอใช้อยู่แป๊บนึง สรุปก็คือมันคือที่ที่เราผ่านไปเมื่อกี้ครับ แต่เรามองไม่เห็นถ้ำเฉยๆ เออ ไอเราก็คิดว่ามันไม่มีถ้ำ ที่ไหนได้แค่มองไม่เห็น ปะโถ เออ นี่นะครับผม ทิศ ตรงที่มีถ้ำอยู่ ทิศอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน เออ พอมองออกอยู่ว่าเหนือหรือใต้ แต่ว่ามองไม่ออกว่าตะวันออกหรือตะวันตกนะ นี่ แถวนี้เลยนะครับ นี่แถวนี้พิกัดก็ตามนี้เลย อ่า พิกัดตามนี้ โอเค แล้วไปดู buff ที่ผมเอามาแล้วกันนะครับ buff ที่ผมเอามานะครับ ก็จะเป็น buff Thick Skin Cool Heat and Poison นะครับผม เอฟเฟกต์ มินิเซตนะครับ ก็จะอยู่ประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ต่อการซื้อหนึ่งครั้งนะ ถือว่าคุ้มมากเลยนะ เพราะว่าราคามันก็ค่อนข้างที่จะเบามากๆเลย เออ เดี๋ยวพาไปดู ราคามันแค่ ยี่สิบ Ember นะครับผม ไป เราเข้าถ้ำดีกว่า เราก็ต้องลอดทางนี้ไป ถามว่าผมรู้ท-ทางของถ้ำไหม ผมไม่รู้นะครับผม เออ ก็เดาๆนี่แหละ เราใส่รองเท้าก่อน เพื่อความปลอดภัย เรายิ่งไม่ค่อยอึด แต่มันจะอยู่แถวๆทางด้านขวานะ ที่ผมไปดูเขาเล่นกันอะ มันจะอยู่ประมาณทางด้านขวา นี่ ถ้าเจอ Explorer Note คือใช่แล้วนะครับ นี่ และทางต่อไปก็จะโดดไปเลยนะครับ อ่า โอเค เดี๋ยวเราไปดูทางจริงๆกันเลยดีกว่า แต่ตอนนี้ขอวางเตียงก่อน เราต้องวางเตียงตรงนี้นะครับผม โอเค เดี๋ยวไปดูทางกัน นี่ครับทาง ผมพาไปดู เรามาทางไหนนะ โอเค เรามาทางนี้ นี่ครับผม ขนาดผมไม่ได้ดู YouTube มานะเนี่ย เออ ต้องบอกก่อนมันมี YouTube ให้ดูอยู่นะครับผม แต่ว่าผมไม่ได้ดูมานะ อันนี้ผมเดาสดๆเลยนะ แค่ แต่ผมเห็นเขาไปทางขวาบ่อยนะครับผม อ่ะ อันนี้เขาทำมานะ เขาทำมาก็ตรงไปครับผม จังหวะนี้ตรงไป ตรงไปมีทางนี้ตันออกมาก็ตรงนี้ครับ ตรงนี้เลี้ยวอะไร เลี้ยวขวาครับผม ขวาสุดนะ อันที่ขวาสุดตรงนี้มีอีกช่องนึงใช่ไหม เราต้องไปช่องนี้ครับผม เออ เพราะเราไปขวาสุด ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรครับ ขวาต่อ ส่วนทางนี้นะครับ ก็ซ้ายหรือขวาก็มาทางเดียวกันนะครับผม นี่เราก็จะเจอสะพานตรงนี้นะครับ อ่า แล้วเราก็ต้องโดดไปใช่ไหม เออ เราจะโดดไปถึงไหมเนี่ย ไม่มั่นใจเลย เฮ้ย ถึง เชี่ย เอ้ย นี่แตก เอ้ย ไม่ตาย ไม่ตาย อีแน่ เรียบร้อย โอเค ถึงตรงนี้ก็ ไอ้จริงๆ ตรงนี้มันน่าจะวางเตียงได้นะ เออ วางเตียงแล้วเก็บเลยไม่เป็นไรครับ เราเก็บตรงนี้ก็ได้ นี่ผม Artifact of Sky Lord นะครับ ก็จะเป็นรูปเท่ๆแบบนี้เลย โอเค เก็บมา อุ้ย เกิดไว้แท้ แล้วเราก็โดดลงไปตายได้เลยนะครับ ว่าไง มึงมุม เรียบร้อย ตาย โอเค แล้วก็จะไปเกิดที่เสาเขียวกันนะครับผม เออ น้ำมันผมฝากไว้ที่ปุเตราโนดอนละ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วง เสาเขียวอยู่ตรงไหนวะ น่าจะตรงนี้ โอเค มันอยู่เกือบใต้สุดอะ เสาเขียวอะ ใต้สุดก็จะเป็นเสาแดง เฮ้ย เกิดนานจังวะ มามามาเสาเขียวบ้านเกิด <laughs> นี่ โอเคไป โอเคเดินขึ้นมา อึบกระโดด โอเค สำหรับถ้ำ artifact ถ้ำ Sky Lord นะครับผม ของที่สามารถ drop ได้จากถ้ำ Sky Lord นะครับ ก็จะมีชุดเกราะเหล็กนะครับ ชุดเกราะเหล็กเกราะฟ้านะครับ ก็แล้วก็น่าจะมีเป็นปืนด้วยนะ เออ ใช่ แล้วก็มีที่ขี่นะครับ ที่ผมเห็นมา ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับผม เออ เราลองสุ่มดูดีกว่าว่าเราจะได้อะไร โอเค เดี๋ยว อ่า จัดไป ไม่รู้ว่าเมื่อกี้ผมได้ quest หรือเปล่า quest ทำ Sky Lord เออ ผมไม่ได้เอาออกมาด้วย เออ ผมต้องเอาออกมาด้วย เออ นี่ครับ ได้ที่ Revival Platform ด้วยนะครับผม มันจะเป็นที่ชุบชีวิตสัตว์นะครับผม น่าจะได้เลยใช่ปะ ได้เป็นชิ้นเลยนี่ไง กับระเบิดนะครับ ระเบิดก็เอามาปาเล่นได้ ฆ่า เออ เอาไว้ฆ่าตัวตาย ไอ้ของปีอยากโดนระเบิดเหรอ ฮะ ดูดูความแรง เอ้ย โดนหน้าไม้ไปก่อน เดี๋ยวเอาแพลตฟอร์มไปเก็บก่อน ผมต้องออกให้ท่านผู้ชมดูด้วย เออ เดี๋ยวผมจะเข้าแล้วออกให้ดู ว่าอยู่ทำไมไม่ได้เวล โอเค เดี๋ยวเราจะฆ่าตัวตายกันนะครับ โดยการใช้ อันนี้ ระเบิด มาดิ ระเบิด เออ เรียบร้อย ตาย โอเค แล้วเราก็ไปเกิดตรงถ้ำ จะอยู่บนสุดเลยนะครับ เอ้ย ไม่ใช่ บนสุดใช่เหรอวะ ใช่ ใช่มั้ง โอเค ใช่ อ่ะ ผมมีน้ำมูกนะครับ เออ พอดีเพิ่งหายจากหวัดมา แล้วต้องไปทางไหนวะเนี่ย เออ โอเค เราต้องโดดไปตรงนู้นใช่ไหม ถ้าจะเอา artifact โอเค เราจะถอนออกก่อน โอเค เดี๋ยวผมจะเข้าแล้วออกให้ดูเลย ตรงนี้เราก็ต้องไปทางนี้ มาทางไหนก็กลับทางนั้น นี่ครับ เจอสัญญาณนกแล้ว ว่าอยู่ทำไมไม่ได้ quest โอเค เอ้า bug เลยเนี่ย ทำไมออกถ้ำไม่ได้ เฮ้ย โอเค ออกได้ ออกได้ โอเค เข้าใหม่ให้มันได้ quest โอเคตรงนี้ครับ เข้ามาน่าจะได้ quest ละ นี่ โอเค แล้วก็ไปเก็บ artifact เลยครับ เราวางเตียงไว้ละ นี่เลี้ยวมาตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็ไปทางขวานะครับ ถ้ำนี้ก็คือขวาทุกทางนะครับ ไปทางไหนก็ขวาครับ ขวา คือขวาสุดนะครับผม เพราะว่าถ้ำนี้มันค่อนข้างที่จะเป็นเขาวงกตมากเลยนะครับ เออ มันจะมีหลายขวา เราไปขวาสุด ตรงนี้ก็ต้องโดด กูไปแป๊บเดียว มึงเกิดกันแล้วเหรอ เกิดกันแล้วเหรอ เกิดไวแท้ว่าวัยรุ่น เออ ตาย ตาย ตายบ่อยจริง สงสัยต้องไทดี้เซฟแล้วมั้งเนี่ย เอ้ย ใจเย็น ใจเย็นวัยรุ่น ไอ้นี่จะฆ่ากูเอา จะฆ่ากูอย่างเดียวเลย เอ้า กูเกิดมากูก็ตายแล้ว เชี่ย อันตรายยังวะ เกิดมายังไม่ได้ทำอะไรเลย เราจะไม่หล่น เกิดมาหยิบหน้าไม้ เล็งหัวเรียบร้อยแตก โอเค เราต้องถ่ายที่เซฟด้วย เฮ้ย โอเค มันอยู่ข้างล่างครับ มันงูครับ ตามเรามา โดนหนามตาย บินได้แท้ๆ โอเค นกเราอยู่ฝั่งนั้น เราไปทาง เรากลับทางซ้ายตลอด เออ เรามาทางขวาตลอด เราก็กลับทางซ้ายตลอด อย่าลืมถ่ายที่เซฟด้วย มามามา เอาใหม่ ผมมาเอา quest เฉยๆนะ เออ ที่ผมเห็นเข้าหลายๆรอบนี่คือผมเอา quest นะครับ สิบห้านาทีแล้วคลิป โคตรนาน ไอ้จริงๆก็ไม่ค่อยนานหรอก จริงๆผมก็อยากให้คลิปนานบ้างนะ เออ รู้สึกช่วงนี้คลิปผมมันสั้นมาก เออ คลิปนกก็ไม่กี่นาที แค่ยี่สิบนะครับ คนดูรอตั้งนาน ปะโถ ถึงตรงนี้เราก็ไทดี้เซฟเลยก็ได้ สัตว์มันเกิด สัตว์มันเกิดดักเราไม่ได้ เราจะเก็บแล้วออก เอาออกไม่ได้เลย ไม่ไหว ไทดี้เซฟอีกรอบ นี่ เกิดบ่อยใช่ไหม สรุปโดดพลาดเอง โอ้ ได้ อี เอ็กซ์ พี คูณมาด้วย นายต้องได้ โอเค นายต้องไหว โอเค โอเค เหลือค้างคาวอีกตัวหนึ่ง โอเค เหลือค้างคาว ค้างคาว เฮีย artifact ยังบัง เอ้ย ค้างคาวเยอะ เฮ้ย เออกูตาย แม่ง ค้างคาว ค้างคาวแม่งจะอึดไปไหนวะมึงจะเกิดไวไปไหนวะไอสัตว์ เฮ้ย สัตว์มันจะเกิดไวไปไหม ฮะเราอะ สัตว์ถ้ำเราจะเกิดไวไปไหม ไม่ได้ไม่เลิก แค่นั้นแหละไม่ได้ผมไม่เลิก มา ออกไปใหม่ เออไอ้เมื่อกี้ที่อุตส่าห์ผ่านมาได้อะเราก็แบบ เราก็ไม่ยอมไง เราก็ไม่ยอมแบบไป ทำ quest ให้มันเสร็จ คือเราก็เอาแต่คนคนดูอะ เออ มา มามากลับไปใหม่ใส่รองเท้าสิเออ โง่ตั้งนานในคอม ที่เข้าไป นี่นะครับผมเข้าไปแล้วก็ เอ่อผ่านช่องแคบมะละกาเข้าไปนะครับแล้วก็ไปทางขวานะครับขวาสุด เออไม่ใช่ขวานี้นะขวาสุด แล้วก็ขวาอีก แล้วก็ แล้วก็ขวา แล้วก็ขว เชี่ยเตรียมหน้าไม้ละ ไม่สัตว์ เคมีไหม รอบนี้ไม่มี ก็เหี้ยแล้ว มึงมา เหี้ยเก็บได้ มาดิวะ มาดิแวะ มาดิแวะ เก่งกันนักเหรอลุมเนี่ยฮะ มาดี แตกไปให้หมดไอ้พวกเวน เฮ้ยตรงนู้นมีรูทดรอป เชี่ยอย่าโลภไอ้คอม โลภมึงตกเหวด้วย เออ จะโลภดีไหม ไอไอไม่โลภด้วย เออไม่ไม่อยากวอนเลยไอวอนไอวอน อุ้ยโอ้โหเกือบตกเกือบตก เกือบเกือบกลับไม่ได้ โอเค แล้วก็ไปทางซ้ายตลอดนะครับเพื่อเพื่อที่จะออกจากถ้ำนี้เออลูกนี้ผมใส่รองเท้าก็จบแล้วเนี่ย โอเคเราผ่านมาตรงนี้ โอเค เราออกได้แล้วออกมาก็เย็นเลย นี่ ถ้ำถ้ำดูจะง่ายนะแต่ออกยากยาก เฮ้ยเวล up ดิ เอาเวลเวลกูไม่ up อ่ะ อ๋อเสร็จแล้วเสร็จแล้ว โอเคครับผมเดี๋ยว เราไปเจอกันที่ เสาเขียวกันเลย เดี๋ยวผมฆ่าตัวตายก่อน อ้าวแล้วจะเงียบทำไมวะกูไม่ตัด โอเค อ่าน้ำมูก เออจริงๆที่ช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้ลงคลิปบ่อยเนี่ยจริงๆคือผมขี้เกียจเอ้ยไม่ใช่จริงๆคือผมยุ่งนะครับผมเออมันก็เปิดเทอมแล้วอะนะ เออคือตอนนั้นมันแบบปลายเทอมมันก็เหลือแค่อ่านหนังสือกับสอบไงตอนนี้ต้องปรับตัวเล็กน้อยนะครับ เออมันก็เลยจะได้ลงคลิปอาทิตย์ละหนึ่งคลิปนะครับผมเออคนดูมันก็เริ่มลดแหละผมก็เห็นเออ ก็ถามว่าเสียใจไหมก็ ก็เสียใจมั้ง เออแต่มันก็ยังมีคนดูอยู่ไง คือคนดูมันน้อยก็จริงแต่มันก็ยังมีคอมเมนต์ไงเออ ยังมีคอมเมนต์มาคุยกับเราคลายเหงา จริงๆคลิปหนึ่งผมก็อยากได้สักร้อยวิวภายในแบบสองสามอาทิตย์ไง <laughs> โลภโลภไปเปล่าวะ เอื้อของโคตรกากเฮ้ยแต่หมวกนี้ นี่ตรงนี้ ได้แสงไฟ โอเคเดี๋ยวคลิปหน้าน่าจะต้องขุดเหล็กกันแล้วแหละเพราะว่า เราจะได้บูปรินซ์เทพมา เราไม่ขุดเหล็กได้ไงวะ เออ โอเค สำหรับพี่นี้ที่ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กด แชร์กันด้วยนะครับผมให้คลิปผมมันมีคนดูเยอะๆนะส่วนไลค์ก็จะกดหรือไม่กดก็ได้นะครับแล้วแต่ท่านเลย โอเคสำหรับพี่ที่ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าบ๊ายบายครับ